โอ้ หวัดดีจ้า
จ้า หวัดดีจ้า
จ้า
เจ๊
ฮะ
เอาบิลข้อยมาเก็บเงินนำเจ้า เช็คให้นะ
ป้ายุจ๋า
เออ ป้ายุจ้า
แตงไทย 10 บาท แตงโม 10 บาท ฟักทอง 10 บาท กอ 10 บาท มัน 10 บาท
จัดให้เราเนี่ย
เออ
จัด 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 จ้า
มันแก้วเหรอ
แล้วก็เอาฟักทองให้จักหน่วยนะ ประมาณหน่วยละ 20 บาท
จ้า
ลูกชายนั่งกินข้าวนำมื้อคืนนี่มันว่า พ่อ โอ้ย อยากกินแกงเผ็ดพุ้นนะ อยากกินแกงเผ็ดบักอือใส่ไก่ มาเว้ากูเป็นตาอยากฮากแตกขนาดคือในใจอยู่ อ๋อ จะได้มักแนวสั่น
เฮ็ดบ่เป็นติ
บ่ เพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากกินแกงบักอือพุ้นนะ แกงบักอือใส่ไก่ ใส่เนื้อก็บ่ใส่เด้ ใส่หมูบ่ใส่ สิใส่ไก่พุ้นนะ
จ้า
ไก่ก็สิมีแต่ไก่พันธุ์ตัว อย่างดี ว่าซั่นก็โครงไก่เห็นตัว
เฮ็ดเป็นที่ตัว
แม่นสิเป็นอยู่
น้องมันซ้อนซ้อนซ้อน
จัดให้ป้ายุก่อน
เดี๋ยวทีละคนก่อน
จ้า วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
แตงโมให้ 15 บาทตัวนี้
กะ 15 บาทก็บวกเข้าไป
เอาหน่วยใหญ่ให้เรา บ่เอาหน่วยน้อย
บ่แม่นครับ นี่คือบิลป้ายุเพิ่นป้ามาซื้อของเจ๊ว่าป้ายุจ้าพะนะ แตงไทย 10 บาท แตงโม 10 บาท ฟังทอง คือเขียนฟักทองเป็นฟังทองเนาะ
ฟักทองบ่เป็นหยังดอก ได้ดอก ได้ดอก
ฟังทอง 10 บาท มะละกอ 10 บาท มัน 10 บาท แตงโมก็เพิ่มมันหน่วยเท่าไหร่ก็เพิ่มไปอีก แล้วเอาเงินมาให้อยู่
จ้า จะเอาหน่วยใหญ่ให้เรา
100
เอาหน่วยดีๆให้เรา
จ้า ก็ได้หันดีๆด้วยจ้า
เว้เพิ่นให้
สิมา บ่ต้องเอาของนั่นของนี่มาให้ดอก
จ้า
เออ เอาแต่แค่ว่ามันแซ่บพอแล้ว
แซ่บๆเพิ่นล่ะ เดี๋ยว แตงสร้าง
พี่น้องครับ ที่นั่งของเจ๊ว่า
นั่งแม่
อยากนั่งอยู่หรอก เพราะมันมีพัดลมนะ แต่ว่ากะบ่กล้านั่งปานใด
เป็นหยังค่ะ
ไม่ ผู้ใดก็ย้านเด้ ข้อยก็ย้านเหมือนกันเด้ มีน้ำยาเทฆ่าเชื้อก่อนว่านี่ข้อยสินั่ง
ผ่าแล้ว ผ่าแล้ว ผ่า
ผ่าแล้ว
แต่ละคนรวย คนจนว่าไม่ดอก
โอ้ แสดงว่าโรคนี้คนจนบ่เป็น
<laughs> ย้านตายฮะ
เออ ย้านบ่มียารักษาบ่
จ้า เขาเป็นคนรวย คนจนเขาเก็บขยะเขาก็ตายดอก
เออ
ย้านจะตายแล้วเถาะ
บ่ได้ย้านตาย
ค่อยเห็นแล้วล่ะ
ข้อยบ่ย้านตายดอก
โอ้ย จัดให้เขาเจ้าก่อน
เออ <laughs> มีแนวเว้าแนวนั้นแนวนี้ อย่ามาลาหมกจกเปียดอยู่นี่เด้อ
พ่อปู่เอ้ย ฟักทองให้เราติ
ข้อยสิย่องเจ้าใส่แตงม่วงเนียงนี่เด้ <laughs> ดีตาย
อย่าต้องมีล่ะ อยากพอแห้งเลย
พี่น้องครับ
พอแห้งแล้ว
วันนี้เราก็ถือโอกาสมาดูเตียงแหน่ง โอ้ แตงเหนี่ยงอีกครั้งหนึ่งครับ ดู หน่วยแรกนะครับ หน่วยแรกนี่ก็จะเป็นการเหนี่ยงแบบใช้ 2 นิ้ว ใช้ 2 นิ้วในการบีบตรงนี้นะครับ ใช้ 2 นิ้วในการบีบตรงนี้ อันนี้เรียกว่าเหนี่ยง 2 นิ้วนะครับ เหนี่ยง 2 นิ้ว เพราะมีรอยนิ้วมืออยู่นะครับ ต่อไปก็มีการเหนี่ยงแบบ 3 นิ้วนะครับ นี่คือ 3 นิ้ว เป็นการเหนี่ยงแบบ 3 นิ้ว
เหนี่ยงแล้ว
เหนี่ยงแบบ 3 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเหนี่ยงแบบนิ้วเดียวครับ ใช้นิ้วโป้หรือว่าหัวแม่มือนะครับ บีบตรงนี้ ป๊าดโถ โถ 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 ของหลายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ของหลายครับ เพราะว่าแตงไทย มันแก้ว กล้วยนะครับ หอมหัวแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่ นะ แตง มันแก้ว โอ้ย หลายอย่าง
อันนี้เอาสุกเอา
ไม่กินแข้ว
แล้วอะไรครับปู ฮะ แก้วบ่สุกเอาไปให้เราบ่
กะเราบ่เอาดอกมั้ง สุกเอาหน่วยธรรมดานี่ล่ะ
ให้เรานี่
เอาก็จัดไว้ตัวเป็นทีมตัว
ทีมแล้วจัดแล้วนี่
เออ ใส่จัดไว้ครบไป
ครบแล้ว
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ของเรา
นี่ปูจัดให้แล้วนี่
อันนี้ของประยุทธ์อันบ่ ครบแล้วอันบ่
10 40 30 40 55 บาท
55 บาท อันดีๆ มันสิขาดทุนกับของ
10 30 40 55 เจ็ด เอามาอีก 5 บาท 55 บาท
เป็น 55 บาท ขอท่านเอาเงินให้เจ้าอันบ่
พ่อปู่เสียหยังครับ
เอาบักอือ บักอือไปแกงให้ลูกชาย
ลูกชายไปแกงให้เกินนั่น
มันเสียไว้ให้แม่มันแกงใส่ไก่ให้กินยังวะ มันสิกินแกงเผ็ดแม่ต้องหาซื้ออัน
ให้เราดอก
บักพริกต้มหรือบักพริกแกงกว่า มันบ่ล่ะนี่
มัน
เออ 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 เออ
ตัวน้อยๆ นี่
อันนี้เท่าไหร่นี่
อ๋อ ปู 20 ซะ
เออ
ขาย 30
เอา จับใส่กัน
ผัวอยาก
<laughs> บอกผัวอยาก
นี่ผัวอยาก
เอาใส่รถให้นะ
ผัวเหียงว่าผัวอยาก
เออ
ผัวไผ
ตอนนี้เราก็มาดูแตงเหนี่ยงอีกลูกต่อไปนะครับ ลูกนี้ทำไมอุบาทว์จังเลยครับเนี่ย อันนี้จะใช้การเหนี่ยงแบบไหนนี่ <laughs> ได้ป่ะเจ๊ เอาหยัง
เอาแตงไทย แตงช้าง
บ่ บ่ บ่
แตงบ่ติ
บ่
จัดให้ แกง อันนี้แกง
บ่ เอาแตงโมให้จักอันนั้น แตงโม
แตงโม
ตั้งหากเลย แตงโมหน่วยงาม
ๆ แดงแดงให้ปู
เออ นั่นล่ะสิ เอาไปลูกชายกินแหละ มันมากินอยู่
เอางามให้เราก็งามนี่
เออ เอางามให้เขาตัว เออ เขาสิด่าเจ้าเด้ เขาสิขี่รถมาด่าเด้
ให้ผู้บ่าวไป
เอาหน่วยนี่ให้ผู้บ่าว
ผู้บ่าวนี่
เออ เอา
เดี๋ยวเขาจ่อแล้วมา
เอาจ่อแน่
บ่แดงเขาสิด่าข่อย
ไม่ได้ ด่าคนมาเป็นดอกลูกชายข่อยนะ
โอ้ เอามาข่อยกินนี่ได้หรอเราเนี่ย เอามาข่อยกินแน่
เอาหยังมาให้กิน
โอ้ย
ว้าย ไปไป เจ็บเจ็บ ใส่รถให้ พอแล้ว
เดี๋ยวไปกินยามไหน
ลามก ลามก บ่เอา บ่เอา
เอาผัวเมียเนาะ พ่อปู่สิว่าได้สัตว์ เดี๋ยวหัวให้พ่อกินสัตว์
พ่อปู่บ่ได้ว่าดอก พ่อลุงบ่ได้ว่าดอก
พ่อปู่ก็สิกิน
ว่าแต่มักกัน ฮักกัน
มักกันตัว ปู่นี่นะครับ ปู่นี่
สิแต่งลูกชายข่อยหลายปานใดมาที่นี่
แต่ง 1,000
แต่ง 1,000 โอ้ยเนาะ เขาเซาขายแล้วลอตเตอรี่ บ่มีหรอก เลขเซาออกแล้ว ฮะ อันไหนก็เจ๊ เอาใส่ให้ละ ใส่นะ นั่นล่ะ จัดใส่ให้ละ จัดใส่ให้ ฝนตกเว้น ไฟดับมื้อวานนี่เด้ ไฟดับมื้อวาน มันบ่ดับบ่บ้านม่วงอะ
ดับอยู่กับ
เออ
ของปลาอยู่เด้
เออ เอามาใส่ตัวเนาะ
นำกันละ
บริการได้ไหม
นำกันเด้
กะสิใส่นำกันตัวรถคันเดียวไหม ข่อยบ่ได้เอารถใหญ่มา
โอเค ให้ปลาอยู่ก่อน
รถใหญ่ข่อยจอดไว้บ้านไหม
ปลาอยู่สิตำบักหุ่งกินผู้เดียวเด้
โอ้ย เราต่างคนต่างแยกกินเนี่ย บ่ได้กินนำกันเด้
เออ ใช่ มันมันเถอะเอา
เออ กินผู้ละคนเด้ กินทีละคนเด้
จ้า
อยู่หั่นก็ป้าตุ้ยกับลุงคุณกินแล้ว กับทิ้งกับป้าอยู่กินผู้หนึ่ง ต่อไปกับคุณเนื้อกิน ต่อไปข่อยกิน ต่อไปลูกชายกิน กินห้าหกเที่ยพุ่นน่ะ
จ้า
กินนำกันบ่ได้เด้
กินโลดเนาะ ให้กินมันดอก กินนำกันแล้วครับ
เออ ดีแล้ว เอา มันใส่ได้บ่ล่ะเจ๊
กินได้ก็กินนะ ใส่ได้
ใส่ได้บ่
ได้ ใส่ตักเอา
ว่าไว้หั่นล่ะ ข่อยสิหาวิธีใส่เอาดอก
เฮ็ดให้ดอก
เออ เฮ็ด
โอ้ เฮ็ดให้ดอก
จ้า
โอ้ กินข้าวแล้วไป
ตึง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 
ไอ้จะมาไพ่เซ่
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณนำเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลูก
โอ้